อันนี้คือ มีหนทางเดียว
อืม
ที่จะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
ก็คือต้องถามประชาชนก่อน
อ่า
ผมก็ยกภาพให้เห็นชัดๆเลย
อืม
ก็คือการที่คุณไปหารือกันว่าจะเขียนใหม่อย่างไรเนี่ย คุณทำไมไม่ถามประชาชนประชาชนถ้าถามประชาชนเนี่ยเขาอาจจะอยากจะใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอยู่ก็ได้
อืม
คือถ้าเป็นร่างของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ยังต้องติดอ่ะถ้าเป็นร่างภูมิใจไทยเป็นร่างหลัก
อืม
ก็จะเคลื่อนไหม
ผิดทั้งหมดเลยครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นร่างของพรรคภูมิใจไทย จะเคลื่อนไหม
อืม
จะเคลื่อนไหวตรงนี้ไหม
แน่นอนครับ
อืม
อันนี้ผมดูเนื้อหาผมไม่ได้ว่า
ค่ะ
อืม
ว่าไม่ได้ว่าอคติต่อ
อคติต่อใคร
อ่า
ร่างพรรคประชาชน
ใช่ใช่ครับคือหลักการเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ก็นี้ทั้ง3ร่างเนี่ย
อืม
อืม
เสนอให้มีหมวดใหม่ทั้ง3ร่างเลย
อืม
ประเด็นคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปี64ก็วินิจฉัยไว้เหรอ
ถูกต้องครับ
ค่ะอืม
ก็
ถูก
ก่อนที่จะแก้ทั้งสามก่อนที่จะรับร่างทั้งสามร่างนี่ก็มีการถาม
ประชามติก่อน
ร่างก็เป็นครั้งก็แสดงว่าเป็นครั้งที่สองของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยออกมาสิ
อืม
ครับใช่หมายถึงว่าไอ้ปี64เนี่ย
อ่าฮะ
นะครับก็บอกไว้ชัดอย่างที่ผมอธิบาย
อืม อืมเดี๋ยว
แล้วก็ อย่างไรก็ดี
อืม
ทั้ง3ร่างเนี่ยถ้าตีความตามปี64นี้
อ่า
ผิดหมดเลยครับ
อ่า
เพราะ ไม่ได้แก้เป็นรายมาตรา
อืม
แก้เป็นรายมาตราโดยเสนอให้มีหมวดใหม่
อืม
ว่าด้วยการเขียนฉบับใหม่ครับ
อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นทั้ง3อันเนี่ยผิดเหมือนกันในสาระสำคัญที่
อืม
มีหมวดใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับอย่างไรก็ดีหลายคนก็บอกว่า ตรงนี้เนี่ยได้ถามหารือศาลรัฐธรรมนูญเป็นครั้งที่2แล้วในปี68
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็ไปตีความว่า ศาลรัฐธรรมนูญตอบตอนท้ายนะ
อืม
อืม
ในข้อหารือในคำวินิจฉัยตอบข้อหารือว่า สามารถรวมกันได้ไม่ต้องทำ3ครั้งหรอกทำ2ครั้งได้
อ่า
อ่า
นะฮะซึ่งตรงนี้แหละบางคนแล้วก็ความเข้าใจ
อันนี้
ที่อคติก็ได้ลำเอียงก็ได้หรือตีความเข้าข้างตัวเองก็ได้บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นมันทำ2ครั้งได้เราก็เอาครั้งที่1มารวมกับครั้งที่2นะแล้วก็
เข้าข้าง อืม
อันนี้คือ1ครั้ง
อืม
แล้วทำอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อได้กระบวนการมีสสรแล้วไปถามประชาชนอีกทีหนึ่ง
แก้เสร็จแล้ว อืมอืม
มันก็ทำได้นี่
อืม
พอเข้าใจแบบนี้ปั๊บมันข้ามขั้นตอนครั้งที่
ถูก
1ซึ่งตรงนี้แหละครับ
ครับ
ไปเปิดดูในคำวินิจฉัยได้ในแม้นคำวินิจฉัย 18/68 ครั้งหลังเนี่ย ถ้าไปดูรายละเอียดอย่าไปดูตอนท้ายอย่างเดียว
ครับ
ท่านได้อธิบายไว้ชัดว่า ต้องทำ3ครั้งคือครั้งที่1ต้องทำก่อนเอาร่างเหล่านี้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาครั้งที่2ก็คือมาดูกันคุยรายละเอียดว่าสสรจะมาอย่างไรสสรจะมีอำนาจหน้าที่แค่ไหนอย่างไรขั้นตอนจะเป็นอย่างไรทำแล้วจะต้องกลับมาที่รัฐสภาหรือไม่อย่างไรก็ตามและครั้งที่3ก็คือเมื่อได้ร่างรัฐธรรมนูญเป็นเล่มมาแล้วเนี่ยให้ถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม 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 ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยตรงนี้เขาก็ข้ามครั้งแรกไปอยู่ดีใช่ไหมฮะคือการที่รวม
อืม
ครั้งที่1และครั้งที่2เนี่ยถ้าจะทำให้ถูกต้องนะครับก็คือต้องเอาครั้งที่2เนี่ยไปรวมกับครั้งที่1ก็คือต้องทำก่อนเข้า
ก่อนเข้าสภา
สภา แต่เขาไม่ทำ
เข้าก็คือ
แปลว่า
เอาครั้งที่1มารวมกับครั้งที่2
ก่อนที่จะเข้า เข้าสภาวาระหนึ่งเนี่ย
ที่ประชุมสภารัฐสภา
ครับ
ต้องทำประชามติก่อน
ถูกต้อง
ว่าประชาชนจะยอมให้แก้หรือไม่แก้
ถูกครับอันนี้คือ มีหนทางเดียว
อืม
ที่จะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
ก็คือต้องถามประชาชนก่อน
อ่า
ผมก็ยกภาพให้เห็นชัดๆเลย
อืม
ก็คือการที่คุณไปหารือกันว่าจะเขียนใหม่อย่างไรเนี่ย คุณทำไมไม่ถามประชาชนประชาชนถ้าถามประชาชนเนี่ยเขาอาจจะอยากจะใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอยู่ก็ได้ซึ่งถ้าเขาอยากจะใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับ
อืม อืม
มันแปลว่าอะไร
อืม
พวกคุณไม่ต้องมาหารืออะไรกันเลยเพราะเขาไม่ให้คุณหารือให้คุณทำฉบับใหม่
ถูก
แก้ไข
อยู่แล้ว